สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ Gypsy By Kru Ai เช่นเดิม คลิปนี้นะคะครูไอมาทำ random ในหัวข้อเปิดใจคุณและเขาพร้อมบทสรุปนะคะ เปิดใจคุณและเขาพร้อมบทสรุป ดังนั้นเป็น random เนี่ยเราจะมาเปิดใจคุณก่อนนะคะ ถ้าใจคุณตรงคลิปนี้คือของคุณนะคะ วันนี้เราจะใช้ Oracle ทั้งสองสำรับในการเปิดใจทั้งคู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับ channel ของเราด้วยนะคะ Random เปิดใจคุณและเขาพร้อมกับบทสรุปค่ะ ขอดูพลังงานตัวคุณก่อนนะคะ ขอดูพลังงานตัวคุณ ที่เข้ามาเจอคลิปนี้ จะด้วยความตั้งใจ หรือว่าบังเอิญกดเข้ามา ขออนุญาตดูความรู้สึกคุณ ขออนุญาตดูความรู้สึกคุณที่มีกับเขาคนนั้นค่ะ ความรู้สึกคุณที่มีกับเขาคนนั้น ในตอนนี้เป็นอย่างไร ตกหนึ่งใบ Love yourself คุณไม่ไว้ใจเขาเลย คุณกลัวว่าเขาจะมามีอิทธิพลกับใจ คือในตอนนี้ครูไอมองว่าคุณรักตัวเองนะคะ คุณไม่ไว้ใจเขา คุณไม่อยากที่จะโฟกัสในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ เอาเป็นว่าใครที่ เข้ามาเจอคลิปนี้อะค่ะ ถ้าถามถึงความรู้สึกที่คุณมีกับเขาตอนนี้นะ คุณระมัดระวังตัว มากขึ้นกว่าเดิมเยอะ รักตัวเองมากกว่าที่จะรักเขา มองอนาคต มองงาน มองเงินสำคัญกว่า ถ้าก่อนหน้านี้คุณอาจจะเห็นเขาสำคัญนะคะ แต่ตอนนี้คุณไม่ได้เห็นเขาสำคัญแล้วนะ คุณรักตัวเอง คุณมีกำแพง คุณไม่อยากเจ็บอีกต่อไปแล้ว โฟกัสเรื่องงานเรื่องเงิน เป้าหมายชีวิต ตอนนี้ ความรักไม่ใช่สิ่งสำคัญสำหรับคุณ คุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง ใครมาดีคุณก็ดีด้วย ใครมาร้ายคุณก็ร้ายใส่ คุณรักตัวเองถูกต้องแล้ว นี่คือความรู้สึกคุณมีกับเขาเลยนะ โอ้ เป็นลักษณะของคนแบบ อยู่ได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องพึ่งพิงใคร มีความสุขได้ด้วยตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเอง แล้วก็กำลังเจริญเติบโตได้ดีในเรื่องของการงาน การเงิน เพื่อนรอบข้าง ครอบครัวมีความสุขดี เอาเป็นว่าชีวิตช่วงนี้คุณมีความสุขนะคะ ไม่ได้ทุกข์ร้อน ไม่ได้อะไรเลย ถามว่ายังรู้สึกดีกับเขาไหม โอเค คุณรู้สึกดีแต่คุณกลัวเจ็บ คุณไม่ได้ปิดกั้นใจหรอก แต่คุณมองเขา แบบมีชั้นเชิง คุณจะดูพฤติกรรมของเขา ถ้าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมัน take action แล้วมันผ่านมาตรฐานของคุณเนี่ย คุณจะเปิดใจให้เขาเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง คุณจะเปิดใจให้คนเนี่ยกลับมา หรือว่าสานสัมพันธ์กับคุณ ก็ถือว่าถูกต้องแล้วนะคะ ถือว่าคุณรักตัวเอง เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ แล้วคุณมีอะไรลึกๆอีกนะคะ กับเขาคนนั้น <coughs> ความรู้สึกลึกๆของคุณนะคะ ที่มีกับเขาคนนั้นเป็นอย่างไร คนนี้เคยทำให้คุณแบบหายใจไม่ทั่วท้อง เคยทำให้คุณเสียใจถึงขั้นนอนไม่หลับ เคยทำให้คุณร้องไห้ฟูมฟาย คุณเห็นใจเขานะ กับการที่เขากลับเข้ามาในชีวิตคุณรอบนี้ แต่คุณกลัวเจ็บเหลือเกิน คุณรักตัวเองค่ะ คุณดูสิ 3 ใบนี้ คุณเจ็บเหลือเกิน เจ็บแบบที่ชนิดที่ว่ากว่าที่จะเอาตัวเองออกมาจากเหตุการณ์ครั้งนั้นได้ สะบักสะบอมมากๆ ตอนนี้ชีวิตฉันดีขึ้น จิตใจของฉันสตรองแล้วนะคะ การที่คุณเข้ามาในตอนนี้ หรืออะไรก็ตามแต่ whatever เนี่ย ตัวคุณ มีบรรทัดฐาน ตัวคุณเข้มแข็ง สงสารเขาไหม อยากคืนดีกับเขาไหม แบบหมายถึงว่าเขาไม่ทำดีกับคุณนะคะ ในช่วงเวลานี้ คุณก็สงสารแหละ แต่คุณกลัว ขอดูพฤติกรรมก่อนนะคะ อะไรประมาณนี้ เจ็บแล้วจำ อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ <laughs> โอ้ ทำไมแบบ ถ้าใครเข้ามาดูแล้วคุณอารมณ์แบบนี้ คลิปนี้คือของคุณค่ะ นะคะ คลิปนี้คือของคุณ เดี๋ยวเรามาดูใจลึกๆของคุณที่มีกับเขาคนนั้นเป็นอย่างไร ใจลึกๆที่อยู่ข้างในนะคะ เป็นอย่างไร ลึกๆแล้วอ่ะ คุณก็อยากจะเป็นแฟนกับเขาเหมือนเดิม ลึกๆแล้วคุณก็อยากจะกลับมารักแหละ แต่เขาอาจจะเคยทำให้คุณเจ็บปวดรวดร้าวมามาก คุณเลยกลัวเท่านั้นเองค่ะ <coughs> จิตใต้สำนึกหรือว่าลักษณะนิสัยหรือพฤติกรรมบางอย่างเนี่ย ก่อนหน้านี้ เขาทำให้คุณเปลี่ยนเป็นคนใหม่เลยนะ ก็อย่างที่บอกว่าคุณอาจจะมีปัญหากันเยอะนะคะ เหมือนเลิกลาหรือว่าทะเลาะกันไม่สวย ดังนั้นการกลับมาของเขาในครั้งนี้เนี่ย คุณค่อนข้างที่จะ เหมือนระวังตัวมากๆเลยนะคะ ดังนั้น ในตอนนี้เนี่ย คุณจะไม่ใช้ใจในการคบหา คุณจะไม่ใช้ใจนำพา คุณจะใช้สมองมากกว่านะคะ ก็ถือว่าถูกต้อง คุณอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปด้วยดีนะ อยากให้เกิดความสมดุล อยากให้กลับมารักกันอีกครั้งหนึ่ง อยากให้กลับมาพูดคุยกัน อยากให้เกิดความ balance ในความสัมพันธ์นี้ แต่ตอนนี้ขอให้ทุกๆสิ่งทุกอย่างดำเนินต่อไปแบบช้าๆ ถ้าใช่ก็คือใช่ ถ้าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรนะคะ นี่คือสิ่งลึกๆนะคะ ที่ความรู้สึกคุณมีกับเขาคนนั้น เอาละค่ะ มาถึงจุดความรู้สึกของเขาคนนั้นกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แล้วเขาคนนั้นน่ะ เปิดใจเขาคนนั้นสักหน่อย ตอนนี้ใจของเขาคนนั้นที่มีกับคุณเป็นเช่นไร ใจของเขาคนนั้นที่มีกับคุณเป็นเช่นไร ขอดู4ใบแรกก่อนนะคะ <laughs> The Lover อะหัวเราะอะไร <laughs> โอเค โอเค เขาเหมือนกับได้รับผลกรรมที่เขาเคยทำไว้กับคุณน่ะเนาะ <laughs> คือในตอนนี้เนี่ยเขาเหมือนว่าคุณแบบ มีตัวเลือกเข้ามา คุณใส่หน้ากากเข้าหาเขา หมายความว่าคุณอะ แกล้งพูดกับเขาไปอย่างนั้นแหละ แต่ในใจคุณก็ไม่ได้รู้สึกอิน คือเขารู้สึกเองนะคะ ว่าเขาแบบ มองไม่เห็นเลยว่าคุณรักเขาเหมือนเดิมหรือเปล่า มันทำให้เขากลัวที่จะสูญเสียคุณไป The Lover ขึ้นใบแรกอย่างที่คุณไอบอกอะ เปิดใจเขาอะรู้สึกยังไง โอ้เขาเหมือนกับ falling in love ตกหลุมรักคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเขาก็ไม่มีความมั่นใจเลยว่าคุณอะรักเขาหรือเปล่า มีความกลัวจังว่าคุณแบบปันใจไปให้คนอื่นแล้ว ดูในช่วงนี้คุณมีตัวเลือกเข้ามา คุณดูดี คุณ perfect คุณรักตัวเอง คุณมีออร่า คุณเห็นคุณค่าในตัวเอง มันก็เลยยิ่งแบบดึงดูดให้เขาเนี่ยเห็นคุณค่าในตัวคุณ เขามองคุณไม่ชัดเจน เขาไม่สามารถรู้ใจได้เลยว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับเขานะคะ ดังนั้นมันสำหรับเขาเนี่ยมันดูท้าทายมากเลยนะ กับการที่จะเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่ง โอ้ แตกต่างสิ้นเชิงนะคะ เพื่อนๆ ภาพที่คุณได้กับภาพที่เขาได้ค่ะ ถ้าเรามองเนี่ยจะเห็นในความแตกต่างแล้ว คนคนนี้เนี่ยจะพยายามที่จะแบบ เอาคุณคนเดิมกลับเข้ามาในชีวิตเขา ตอนนี้เขารู้แหละว่าคุณน่ะ ใส่หน้ากากเข้าหาเขา คุณอาจจะมีฟอร์มมีมาด ไม่ได้ให้ความสนิทสนมกับเขาเช่นเดิม แต่ในใจลึกๆเนี่ยเขาก็หวังนะคะว่าคุณแค่แสดงไปแบบนั้นแหละ จริงๆแล้วคุณก็ยังรู้สึกดีกับเขา ตัวของเขาเองก็มีแอบหลงตัวเองนิดนึงเหมือนกันนะ ตัวของเขาก็เหมือนแบบมีแอบหลงตัวเอง ด้วยความที่แต่ก่อนน่ะคุณอาจจะดีกับเขามาก คุณอาจจะแสดงออกว่าคุณน่ะ ชอบเขานะ รักเขานะ ตามเขานะ แต่ตอนนี้พฤติกรรมของคุณมันเปลี่ยนไป ซึ่งมันทำให้เขาเริ่มกลัวว่าสิ่งที่คุณแสดงมันจริงหรือเปล่า แต่ในใจลึกๆก็ยังหวังว่า เฮ้ย เอาหน้า มันอาจจะไม่ใช่อย่างที่เขาคิดก็ได้นะคะ แต่รู้แต่เพียงว่า เขาอยากที่จะ ทราบว่าคุณน่ะ รักเขาเหมือนกันไหม เพราะในตอนนี้เนี่ยถามว่าใจของเขาที่มีกับคุณ ถ้าเรามาเปิดใจกันแล้วเนี่ย ควายเห็นว่าใจของเขาเนี่ยเหมือนตกหลุมรักคุณอีกครั้งหนึ่งเลยนะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่ออีก4ใบนะคะ ไพ่ตก ไพ่ตก ต่อกันเลยนะคะ นี่แหละ คือเขารู้แหละว่าแบบถึงแม้ว่าคุณจะใจแข็งอะ เขาเหนื่อยนะกับการที่ต้องแบบพยายามจะเข้าหาคุณอีกครั้งอะ แต่เขาให้กำลังใจตัวเอง เขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อชนะใจคุณอีกครั้ง เขาจะทำทุกทางเพื่อให้คุณกลับมารักกัน เขาเหนื่อยนะ แต่เขาไม่ย่อท้อ <laughs> โอ้โห ครั้งนี้ต้องบอกว่ากลับมาครั้งนี้เนี่ย เตรียมใจมาเพื่อจะมาง้อจริงๆนะคะ ไม่ได้มาเล่นๆ ถ้าถามความรู้สึกลึกๆในใจของเขาที่มีกับคุณตอนนี้ล่ะเป็นอย่างไรอ่ะ เดี๋ยวเรามาขอดู ความรู้สึกลึกๆในใจของเขานะคะ ที่มีกับคุณเป็นอย่างไร4ใบ เขาอยากให้ มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ที่คุณเป็นอยู่แบบนี้เนี่ย มันทำให้เขาอึดอัด มันทำให้เขากลัวว่าจะสูญเสียคุณไปจริงๆ เขาอยากให้คุณใจอ่อน เขาอยากให้คุณเป็นคนที่รักเขาเหมือนเดิม เขาอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนไปทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าดูคุณแบบไม่ค่อยสนใจเขาเท่าไหร่วะ <laughs> อาจจะมีฟอร์มนิดนึง เรากลับมารักกันอีกครั้งได้ไหม เรากลับมาฟื้นความสัมพันธ์ให้ดีดั่งเดิมได้หรือเปล่า เป็นคนใหม่ เป็นรักครั้งใหม่ ได้ไหม นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะเรียนรู้กันมาแล้ว เราเป็นหนังสือเล่มเก่าของกันและกัน แต่ฉันอยากจะบอกเธอว่าแบบเรากลับมารื้อฟื้นความสัมพันธ์อีกได้ไหมเนี่ย เขาอยากจะมารื้อฟื้นความสัมพันธ์กับคุณ <laughs> เฮ้ย อะไรกันเนี่ย <laughs> นะ อ่านไพ่วันนี้ก็แบบตลกตลกดีนะคะ เพราะว่าเห็นไหมคะ เขาบอกว่าคุณเป็น โชคชะตาของเขา เป็นคู่ของเขา นะคะ เป็นคู่ทางจิตวิญญาณด้วยนะ เหมือนเกิดมาคู่กันน่ะ เจอใครก็ไม่เหมือนเธออะไรแบบนี้เลยนะ ว้าว โอเค ไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นนะคะ เขาจะพยายามทำให้ทุกอย่างมันลงตัว และทำให้ทุกอย่างสมดุลไม่ยอมแพ้หรอก เขาก็มีเป้าหมายของเขานะคะ อันนี้เราก็ได้ทราบใจของเขาที่มีกับคุณกันแล้ว เอาละค่ะ ครูไอขอ ดูบทสรุปให้นิดหนึ่งนะคะ บทสรุประหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไร4ใบ บทสรุประหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไร ว้าว มันมีการเริ่มต้นกันใหม่แล้วแหละนะคะ เขาจะเป็นคนใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิม เพราะว่ามันมีสิ่งต่างๆใหม่ๆเนี่ย ออกจากความกลัวมีการปรับความเข้าใจกัน คือคุณจะได้โอกาสจริงๆนะ คุณเป็นคู่กันด้วยนะคะ คุณจะได้โอกาสดีๆเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ อะไรที่มันเป็นปัญหาอะไรที่ไม่ดี คุณจะได้รับการแก้ไข โอเค รู้เรื่อง คุณจะได้ขจัดความไม่เข้าใจกัน อะไรที่เป็นปัญหาเคลียร์จบ แล้วมีการเริ่มต้นใหม่สูงจริงๆนะคะ เดี๋ยวกวายขออีกนิดหนึ่งนะ ขออีกสัก2ใบ ขอดูบทสรุปสัก2ใบ แล้วค่อยไปคำแนะนำโอเค เนี่ย เขามีความรู้สึกว่าคุณน่ารักกันนะคะ แล้วก็ ต่อให้จะต้องแบบรอต่อไปเรื่อยๆ หรือว่าทำวิธีไหนเขาก็พร้อมนะคะ ที่จะถามว่าเขาอยากมีคุณอยู่ในชีวิต เขามองว่าคุณคือแบบเส้นทางที่เขาเลือกแล้ว ถ้าจะต้องไปต่อเขาอยากไปต่อกับคุณนะคะ มันมีคุณแล้วชีวิตมันมีสีสัน ดังนั้นมันมีโอกาสสูงนะคะ ที่คนนี้จะเป็น รักครั้งใหม่ในลักษณะของคนเก่ากลับมา รื้อฟื้นความสัมพันธ์กันนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้ควายขอดูบทสรุปให้นะคะ ขอดูบทสรุปให้นิดนึง อ๋อ บทสรุปไปแล้ว ดูสิ ขอดูคำแนะนำให้เลย 4 ใบนะคะ เดี๋ยวขอดูคำแนะนำให้เพื่อนๆ 4 ใบ ขอดูคำแนะนำ ขอดูคำแนะนำใน random นี้หน่อยนะคะ คำแนะนำที่1นะคะ อะไรที่มันจบไป อะไรที่ไม่ดีให้อภัยกันนะคะ การให้อภัยก็คือการทำบุญกุศลสูงที่สุดแล้ว ถ้ายังรักกันให้อภัยกันเถิดนะจ๊ะ มีการฮีลลิ่ง มีการปรับความเข้าใจกันค่ะ ว้าว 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 <laughs> ใบที่2 ขอดูใบที่2 คำแนะนำ คุณกับเขาเป็นคู่กันแหละนะคะ ไม่ว่าก่อนหน้านี้ห่างกันจากกันทะเลาะกันหนักขนาดไหน สุดท้ายก็ต้องกลับมาเจอกัน คุณเป็นคู่กันนะคะ ดวงเปิดทั้งคู่ละ แสงสว่าง สว่างไสวส่องแสง ใครที่ทะเลาะกันอยู่ ใครที่งอนกันอยู่ เขาเข้ามาคุณยังไม่เปิดใจ อีกไม่เกิน3เดือนคุณจะเปิดใจ เพราะยังไง หนีไม่พ้น คุณเป็นคู่กัน การกลับมาคืนดีกันสูงมากค่ะ ดูใบสุดท้ายกันนะคะ โอเค คุณมี Third Eye คุณมีตาที่3 โปรดจงเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณ ถ้าคุณต้องการอยากจะทราบคำตอบเรื่องใด ขอให้คุณพยายามทำสมาธิให้เกิดได้มากที่สุด แล้วคุณจะรู้คำตอบ ล่วงหน้าได้แน่นอนนะคะ หรือขอให้เชื่อมั่นสัญชาตญาณ เมื่อใดก็ตามแต่ที่คุณมองว่าเขาดีขึ้นแล้ว เขาเปลี่ยนจริงๆ พร้อมจะเอาใจลงไปเล่นแล้ว ทำตามหัวใจเลยนะคะ ดังนั้นคุณเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณได้ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำนะคะ ที่ไพ่อยากสื่อสารให้คุณได้รับทราบ ใน random นี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับ channel ของเราด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว เดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ